สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 12 เนาะก็เห็นเด็กๆนะคะ น้องๆเยาวชนแล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่ไปปราสาทตาเมือนธมวันนี้เนาะ ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า เราจะได้นะคะแสดงตัวตนของเรา ว่าปราสาทตาเมือนธมคือของประเทศไทย เขมรไม่ควรมาก้าวก่ายนะคะ เพราะปราสาทตาเมือนธมมันอยู่ในอธิปไตยดินแดนของประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ดีใจกับเยาวชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกท่านแหละค่ะ น้องๆลูกๆหลานๆเนาะที่เดินทางกันไปนะ ถึงจะไม่ ได้มากนะคะ เป็นพัน แต่ก็ยังภูมิใจที่ยังมีน้องๆเยาวชนให้ความสนใจกับอธิปไตยดินแดนของประเทศไทยเราเนาะจะได้ปลูกฝังให้ลูกให้หลานได้รู้ว่า นี่คือแผ่นดินไทยอธิปไตยของประเทศไทยนะ ควรรักษาไว้ให้ลูกหลานภายหน้า ในอนาคตข้างหน้าจะได้มีผืนแผ่นดิน พูดได้เต็มปากว่าเรามีประเทศเป็นของตัวเอง มีอธิปไตยเป็นของตัวเอง มีเอกราช เป็นของตัวเองนะคะ ลูกหลานไทยก็ จะได้เข้าใจเนาะแล้วก็ภูมิใจในชาติเกิดของตัวเองนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจก็เลย เอามาเล่าข่าวให้ทุกคนฟังนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเดินตรงทุ่งหญ้าที่เขาตัดไปแล้วนะคะ มายเลิฟเจก็ มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับ การที่เราได้ดูข่าวเห็นเยาวชนออกไปกระตือรือร้น ใน สิ่งที่เรากำลังมีประเด็นกับเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ยังดีกว่าหลายๆท่านเนาะที่ยังนิ่งเฉยอยู่เนาะ ก็อยากให้ลุกมาปกป้องบ้านเมืองของตัวเองค่ะ เพราะเรานะคะจะได้ไม่ถูกใครมารังแกข่มเหงตัวเองในประเทศของตัวเองนะคะเนาะ อย่างถ้ามีใครเข้ามาทำให้เราแบบ ด้อยค่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ใช้เงิน นำหน้าว่ามีเงินเยอะจะข่มเหงใครก็ได้ จะพูดเหยียดหยามใครก็ได้ในแผ่นดินของตัวเองเนี่ย เราจะกลายเป็นคนชั้นสองชั้นสามในแผ่นดินของตัวเองเนี่ย ก็อยากให้ลูกๆหลานๆนั่นแหละค่ะ ขึ้นมาปกป้องนะคะ เกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นไทยของตัวเองเนาะ รักชาติค่ะ มายเลิฟเจ บอกเลย มายเลิฟเจ รักชาติ รักแผ่นดินเกิดของตัวเอง รักประเทศไทยนะคะ มายเลิฟมาอยู่ฝรั่งเศสก็รักบ้านเมืองของเขาค่ะ บ้านเมืองของเขาก็คือของเขา นะคะ เรามาอาศัยเขาอยู่ เราก็รัก แล้วก็เคารพกฎกติกากฎหมายบ้านเมืองของเขาฉกเช่นเดียวกันกับเราต้องเคารพกฎหมาย กฎกติกาทางสังคมในบ้านเมืองของเราด้วยเนาะ นะคะ เพราะเรามา เราไม่เคยไปทำร้าย หรือ ไปดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าใครในประเทศของคนอื่นอยู่แล้ว เชื่อว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเขา นะคะ ฉะนั้นเราอยู่บ้านเมืองของเราก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเราเนาะกฎกติกา อะไรที่มันอยู่ในสังคม หมู่มาก ถ้าเรายึดกฎกติกา สังคมเรามันก็น่าอยู่ใช่ไหมคะทุกคนเนาะ ก็เห็นลูกๆหลานๆ ออกมาแสดงความเป็นไทยของตัวเองเนี่ยโอ้ยภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ลูกหลานรุ่นใหม่ในอนาคต จะได้รู้จักรากเหง้าของตัวเองว่ามาจาก ยังไงประวัติศาสตร์ ก็อยากให้รัฐบาลเนาะ นำประวัติศาสตร์ของชาติไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนั่นแหละค่ะ ให้เป็น วิชาบังคับเหมือนประเทศนอกเนี่ย ก็ต้องเรียนขนาดเราเป็นคนต่างด้าวมาอยู่บ้านเมืองเขา เราก็ต้องรู้ประวัติศาสตร์เขาให้เรียนนะคะ ให้เรียนประวัติศาสตร์ของที่นี่ นะคะรู้จักลุย14รู้จัก คนโน้นคนนี้ในประเทศของเขาเนี่ย และรู้จักการเป็นมานะคะลุย8ลุยอะไรของเขาเนี่ยนะคะ ที่เราเรียนมาเนาะ นะคะฟิลิป เราเรียนประวัติศาสตร์บ้านเขาเหมือนกันค่ะ นะคะทุกคน ฉะนั้นบ้านเมืองเราก็ควรจะมี ประวัติศาสตร์เข้าไปสอนในโรงเรียน ไม่ใช่เอาแต่คำสอนอะไรก็ไม่รู้บิดเบือนไปยัดใส่หัวสมองเด็กๆนะคะอนุบาลป.1 เนี่ยเขาไปยัดใส่สมองละ มันเป็นอะไรที่ไม่ควรเราเข้าไป ยัดในการที่ว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ <coughs> เฮ้ย <laughs> ขอโทษเด้อ ลม นี่แหละค่ะ จามเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทำคลิปยาวแล้วก็ไม่อยากลบคลิปนะคะ ธรรมชาตินะคะจามแต่เราก็ เอามือปิดปากทุกครั้งนั่นแหละและมายเลิฟเจก็เชื่อคนไทยเราอะนะคะเวลาจามน้ำมูกไหลเนี่ย หรือนะคะ ขอโทษเนาะใครที่ทานข้าวอยู่เนาะก็คือขนาดเราจะถุยน้ำลายของเราเนี่ย มายเลิฟเจยังต้องเอาใส่กระดาษนะคะ ใส่กระดาษก่อนแล้วค่อยไปทิ้งขยะ นะคะถ้าเราอยู่บ้านเราก็ใส่ถังขยะของเรา นะคะมายเลิฟเจก็เชื่อว่าคนไทยส่วนมาก เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะก็คือเราจะไม่ ลงเรี่ยราดใช่ไหมคะ หรือถ้าเราเดินตามถนน เราไปเห็นอะไรนะช่องโหว่ที่ทางระบายน้ำ เราก็เอาลงตรงนั้นได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เข้าใจนะคะแต่ถ้าจะให้เรา เรี่ยราดไปทั่วเนี่ย มายเลิฟเจ เชื่อว่าคนไทยคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละว่าไปดูข่าวมาแล้วก็ภูมิใจในเด็กๆนักเรียนเราเนาะแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานนั่นแหละค่ะเยาวชนรุ่นใหม่ที่รู้จักรักชาติ รักผืนแผ่นดินเกิดของตัวเองเนาะ จะได้เป็น ตัวแทนหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นต่อๆไปว่า ชาติเราเป็นแบบนี้นะตรงไหนคืออธิปไตยของเรา เราจะได้เรียนรู้นะคะ สถานที่โบราณสถานของประเทศไทยเรามีกี่แห่ง แต่ละจังหวัดนะคะมีอะไรบ้าง ในอนาคตข้างหน้าถ้าได้เรียนประวัติศาสตร์เด็กๆเขาก็จะได้รู้และความรักชาติของเขาก็จะเกิดขึ้นมาจากการเรียนประวัติศาสตร์นี่แหละค่ะเมื่อเรามีประวัติศาสตร์ให้เราเรียนเนี่ย มันก็จะเกิดความรักชาติไปในตัวแล้วก็คำสั่งสอนของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะ สั่งสอนลูกๆหลานๆเราต่อไปว่า ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้นะควรเคารพรัก ยึดถือให้มั่นนะคะ ชาติเราเนี่ยมี3สถาบันหลัก เป็นที่ประจักษ์ให้สังคมทั่วโลกได้รู้ว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่รักและห่วงใยประชาชน จริงๆทำเพื่อประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลย เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่ประชาชนบริจาคให้ ไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเลยเอาไปทำโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศแถมยังมีนะคะเงินส่วนพระองค์อ่ะเงินส่วนตัวว่างั้นเถอะง่ายๆเงินส่วนตัวบริจาคออกมามากมายเลยเพื่อที่จะสร้างนะคะสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นและมีประโยชน์กับคนไทยในชาตินี้แหละค่ะ ให้น้องๆลูกๆหลานๆลองไปย้อนดูนะ อย่าไปฟังอะไรที่ เขายัดเยียดในด้านผิดๆเข้ามาให้เนาะ เราฟังและเราไปค้นหาดูเกิดอะไรขึ้นกับคำพูดเหล่านั้นนะคะมันจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราฟังมา มันผิดหรือมันถูกนะคะความจริงมันจะปรากฏ หากเราค้นหาความจริงนะคะ อันนี้ก็ฝากลูกๆหลานๆไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปเนาะเขาเอาต้นสะเดามาปลูกค่ะทุกคน เนี่ยต้นสะเดาสวยเลยค่ะ เขาเอาต้นสะเดามาปลูกแต่ว่ามันสูงค่ะ เป็นต้นสะเดานะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหม ต้นสะเดาค่ะแต่ว่ากิ่งก้านเขาตัดออกไปหมดแล้วเก็บเอาไม่ได้นะคะเพราะเขาปลูกใหม่นะคะต้นเขายังไม่โตเนาะ อันนี้แหละค่ะต้นสะเดา ใบเรียวๆนะคะต้นสะเดาจะเป็นใบเรียวๆยาวๆนะคะทุกคน เนี่ย บอกไม่ถูก มันจะต่างจากอีกใบหนึ่งนะ อันนี้เป็นต้นสะเดาจริงๆนะคะ ทุกคนต้นสะเดาของฝรั่งเศส มันจะเป็นใบเรียวยาวนะคะ แต่ถ้าเป็นใบกลมๆ รสชาติขมเหมือนกันนะคะ บางคนก็บอกเป็นสะเดา นะคะ แต่อันนี้คือสะเดาแท้นะคะ สะเดาแท้จะใบเรียวยาว ใบเขาจะ เรียวยาวแล้วก็ ลื่นมันค่ะ แต่ถ้าเป็น ต้นอีกอย่างหนึ่งที่บางคนก็บอกเป็นสะเดา กินได้เหมือนกันค่ะ นะคะ กินได้เหมือนกัน มายเลิฟเจก็ลองเก็บไปกินแล้ว มันก็ขมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้กินเยอะมากมายค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นต้นใบเรียวๆ มายเลิฟจะชอบ เพราะเป็นสะเดาจริงๆ นี่แหละค่ะ บางคน จะบอกว่าต้นนี้ก็คือสะเดา เนี่ยใบแบบนี้ แต่ว่ามายเลิฟเจว่ามันไม่ใช่ แต่มันก็ขมนะคะ มันก็ขมใบเขาก็ขมเหมือนกัน ขมเป็นสะเดา คนละพันธุ์ประมาณนั้นแหละค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ต้นนี้ก็เป็นสะเดา แต่ว่าคนละพันธุ์ แต่ถ้าสะเดาของฝรั่งเศสจริงๆก็นั่นแหละค่ะ ใบเรียวๆยาวๆ ใบหน้าใบเขามันจะออกมันๆนะคะ อ่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ